ชอบเน้นที่การกระทำมากกว่า
โอ้เราเป็นคูคูทับทับ
ใช่ชอบทำให้เห็นว่ารักมากกว่าแต่ว่าไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจะมาแบบรักนะหรือว่าแบบคิดถึงนะอะไรเงี้ย
แล้วไม่ทราบว่าเห็นหรือยังคะ
อ๋อ
ตลอดแล้วงี้เรามีวิธีแก้ไงอ่ะ
แก้อะไรไม่ได้ค่ะก็กลายเป็นว่าเราก็
ฮะ
<laughs> เราก็ต้องไปเกาะแกะเขาแทนอะไรเงี้ยแต่บางทีเราก็พูดตรงก็แบบก็อยากให้เกาะแกะมากวนบ้างมาแซวบ้าง
อ๋อเหรอ อ๋อเหมือนเหมือนที่ให้สัมภาษณ์ก่อนอันเนี้ยเหรอเออคิดไปเองใช่ไหม
ไม่อยากทำอยู่ฝ่ายเดียวอะไรอย่างเงี้ยเออ
คิดไปเอง
มันกลายไม่งั้นมันกลายเป็นว่าเราจะคิดไปเองว่าเอ้ยเขาไม่อยากให้เราไปยุ่งหรือเปล่าว่าเขาไม่เล่นกับเราเลยอะไร
คิดไปเอง อ๋อ
ค่ะ
อย่าง
แล้ว
หรือเรา
งี้
ซึ่งจริงๆพี่ฟ้าแบบงองแงงงองแงงไหมแบบเวลา
งอน
อืม
ไม่ค่อยเนาะ
น้องมาเกาะแกะเยอะ
ไม่หนูเป็นคนชอบให้แบบคนเข้ามา แบบในชีวิตการทำงานหรือว่าในแต่ละหนึ่งวันหนึ่งวันคือคิดหลายเรื่องทำหลายเรื่องเพราะฉะนั้นบางทีเห็นหนูนั่งนิ่งๆอยู่หนูจะคิดเรื่องงานและคิดนั่นนี่นู่นตลอดอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืมอืม คิดอะไรอยู่อ๋อ
เวลามีคนเข้ามาแบบ
อืม
เล่นกับเราหรืออะไรเงี้ยมันก็จะทำให้บางทีเราหลุดโฟกัสแล้วเราก็แบบเออชอบนะบางทีมันก็ไม่เครียดดี
ๆก็
อ๋อ
ซึ่ง
คือพี่เขาชอบนะได้ยิน
อ้า ย หอมหอมหอม
ชอบนะเออทำถูกแล้วทำถูก้แล้ว
โอ ไม่แต่ว่ามันก็เป็นเสน่ห์ของคู่นี้นะ <laughs> ไม่มันเป็นเสน่ห์ของคู่นี้จริงๆนะใครติดตามก็เป็นอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่ใช่ดู ปั๊มหัวใจ
เป็นอย่างงี้แต่
อ๋อมันก็เป็นอย่างงี้
แฟนคลับอยู่
ว่าเป็นอย่าง